ในการจัดงานวันตราดรำลึกครบรอบ 118 ปี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มีนาคมนี้ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด จะเห็นชาวเมืองตราดร่วมกันน้อมรำลึกถึงรัชกาลที่ 5 ซึ่งด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านทำให้ฝรั่งเศสยอมทำสัญญายกเมืองตราดคืนให้แก่สยามประเทศ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2449 ส่วนเจ้าภาพจัดงานครั้งนี้คืออบจ.ตราด ซึ่งคอการเมืองกำลังจับตาว่าจะเป็นการจัดงานครั้งสุดท้ายของวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกอบจ.ตราดหรือไม่ หลังจากภูมิทัศน์การเมืองจังหวัดตราดที่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็เป็นพรรคก้าวไกล ได้สสตราดมาครอบครอง ทำให้การเมืองระดับท้องถิ่นในสนามนายกอบจ.กำลังเป็นโจทย์ยากของวิเชียร จะป้องกันแชมป์จากกระแสบ้านใหม่สีส้มได้แค่ไหน เพราะเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สิริกัญญาตันสกุล แกนนำพรรคก้าวไกล เป็นตัวแทนชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคร่วมสังเกตการณ์การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ตราด โดยในวันนั้นศูนย์ประสานงานพรรคก้าวไกลจังหวัดตราด มีมติส่งชื่อชลธีนุ่มหนู นายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก อดีตผอ.สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จังหวัดจันทบุรี ลงสมัครนายกอบจ.ตราดในนามก้าวไกลสำหรับชลธีนุ่มหนูไม่ใช่คนอื่นไกล เพราะเป็นน้องชายของสสโอ ศักดินัยนุ่มหนูสสตราดพรรคก้าวไกล โดยสมัยรับราชการชลธีเคยได้รับฉายามือปราบทุเรียนอ่อนมาแล้ว ส่วนการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 จากกระแสคลื่นสีส้มในภาคตะวันออก ก็ทำให้พรรคก้าวไกลกวาดที่นั่งสสไล่ตั้งแต่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี จนถึงจังหวัดตราดได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะสสโอ ศักดินัยนุ่มหนู ได้เป็นสสตราด2สมัย จึงทำให้นักการเมืองท้องถิ่นและนักธุรกิจน้อยใหญ่ จึงเลือกมาโฟกัสที่พรรคก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หากย้อนไปช่วงปี 2544 ถึง 2554 สมรภูมิการเมืองจังหวัดตราด แบ่งเป็นการเมืองระดับชาติ คือธีระสลักเพชร สสตราดพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนการเมืองท้องถิ่นก็เป็นวิเชียร นายกอบจ.ตราด ที่มีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อการเลือกตั้ง สสตราดในปี 2562 ได้เกิดการพลิกโฉมทางการเมืองครั้งสำคัญ เมื่อศักดินัยนุ่มหนูพรรคอนาคตใหม่ พลิกชนะธีระ อดีตสสตราด 5 สมัยจากพรรคประชาธิปัตย์ ในครั้งนั้นคนเมืองตราดคาดไม่ถึงว่าศักดินัยนุ่มหนูเจ้าของธุรกิจแป้งขนมจีนในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ที่ประสบความสำเร็จในเมืองลาว จะกลายเป็นสสหน้าใหม่ได้สำเร็จ ส่วนการเลือกตั้งปี 2566 ศักดินัยในสีเสื้อพรรคก้าวไกลก็โกยแต้มทิ้งห่างคู่แข่งจากกระแสมีเราไม่มีลุง โดยปัจจุบันศักดินัยในหมวกสสตราดสมัยที่2ยังมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์และกลายเป็นศูนย์รวมนักการเมืองท้องถิ่นยุคสีส้ม ขณะที่วิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกอบจ.ตราด 5 สมัย และหัวหน้ากลุ่มลูกเมืองตราดในวัย 77 ปี ยังมุ่งมั่นที่จะลงสนามอีกครั้ง แต่คนการเมืองสุดชายแดนตะวันออกกำลังจับตาว่าวิเชียรจะวางมือหรือไม่ เพราะการเลือกตั้งนายกอบจ.ตราดเมื่อปี 2563 วิเชียรและศักดินัยนุ่มหนูสสตราดยังเป็นพันธมิตรกัน ส่วนคณะก้าวหน้าของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ไม่ได้ส่งคนลงแข่งกับนายกวิเชียร ที่ผ่านมาวิเชียรอยู่ในแวดวงการเมืองท้องถิ่นมายาวนานกว่า 40 ปี ส่วนในการเมืองระดับชาติ วิเชียรยืนข้างทักษิณชินวัตรมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยจนถึงพรรคเพื่อไทย แน่นอนว่าจากการเลือกตั้งสนามใหญ่ที่ผ่านมากระแสพรรคก้าวไกลได้ส่งผลสะเทือนถึงบ้านใหญ่เมืองตราด เมื่อเจริญชลาลัยอดีตรองนายกอบจ.ตราด 4 สมัยต้องโบกมือลานายกวิเชียรเพื่อเตรียมตัวลงสมัครนายกอบจ.ตราดเช่นกัน ดังนั้นการเลือกตั้งนายกอบจ.ตราดสมัยหน้ากำลังเป็นเดิมพันสุดท้ายของวิเชียรที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะออกมาอย่างไรท่ามกลางกระแสสีส้มจากพรรคก้าวไกลที่ต้องการเก้าอี้นายกอบจ.ตราดแน่นอน